สวัสดีครับ ผมท็อปเด็กนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับหุ้น AOT และ MINT กันครับ ว่าหุ้น 2 ตัวนี้ครับ เขาทำธุรกิจอะไรกัน อย่าง AOT นะครับก็คือเป็นหุ้นสนามบินนะครับ หุ้นสนามบินเนี่ยธุรกิจที่เขาทำก็คือให้เช่าเป็นพื้นที่เป็นสนามบินก็คือการจัดการการดำเนินงาน และก็การพัฒนาอากาศยาน ภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสนามบินนะครับน่าอยู่ไหมครับ หรือเพื่อนๆมีใครชอบไหมถ้าชอบก็ซื้อเลยนะครับ ก็คือจะได้เข้าไปเป็นเจ้าของกับเขาด้วย โอเค อย่างสนามบินเนี่ยมีทั้งหมด 6 สนามบิน สุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต และหาดใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะ เนี่ยครับ คือตั้งแต่เหนือจรดใต้ ถือว่าครอบคลุมกินยาวๆเลยทีเดียวเชียว เหนือ ครบเลย ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมาก อย่าง 20 ปีอีกต่อจากเนี้ยผมว่ายังอยู่นะครับ คู่บ้านคู่เมืองกับมนุษย์เราแน่นอน เพราะว่ามนุษย์เราต้อง เดินทางนะครับ ด้วยเครื่องบิน เรามาดูข่าวล่าสุดกันหน่อย เป็นข่าวจากสำนักข่าว eFinance ไทยนะครับ เป็นวันที่ 11 สิงหาปี 63 AOT ครับเผยผลงานวูบพลิกขาดทุน 2,000 ล้าน นะครับ ก็มีขาดทุนจากสถานการณ์พิษโควิดนะครับ ก็คือคนก็ไม่สามารถออกเดินทางได้เครื่องบินห้ามบินนะครับ อาจจะมีขาดทุนกันบ้าง โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูงบการเงิน นะ อันนี้ก็เป็นข่าวการลดค่าเช่างบการเงินเนี่ยผมจะให้ดูเป็นอันนี้เป็นกำไรนะครับ แต่ละไตรมาส กำไรเนี่ยสอนวิธีการดูก็คือให้เราดูแนวตั้ง ก็คือเรา fix ไตรมาสไว้แล้วเทียบเป็นปี แนวตั้งเนี่ยควรจะเพิ่มขึ้นนะครับ แนวตั้งจะมีความสำคัญมากกว่าดูแนวนอนนะครับ เห็นไหมครับกำไร 7,000 ล้าน ต่อไปนี่คือกราฟของหุ้น AOT ครับ อย่างเส้นสีเขียวและเส้นสีเหลืองที่เห็นเนี่ยเขาเรียกเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ยแบบ exponential 50 วันและ 200 วัน เพื่อเอาไว้ดูแนวโน้มนะครับ ราคาปัจจุบันของหุ้น AOT เนี่ยอยู่ที่ 52 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืม ไปช้อปปิ้งได้นะครับ ต่อมาหุ้นมิ้นหุ้นมิ้นเนี่ยคือเมื่อก่อนผม เดี๋ยวเรามาดูว่าธุรกิจที่เขาทำนะก็มีโรงแรมนะครับเป็น 3 อย่างอาหาร แล้วก็ ไลฟ์สไตล์นะครับ 3 อย่างนี้ ธุรกิจรายได้หลักเนี่ยครับจะมาจากโรงแรมนะครับ 50% 40% จากอาหาร แล้วก็ 10% จากไลฟ์สไตล์นะครับหุ้นมินโรงแรมในเครือเนี่ยก็จะมีอนันทราอาวานี่โอ๊คทิวอรี่เอราวันนาอย่างอนันทราเนี่ยจะเป็นโรงแรม 5 ดาวนะครับ ราคาสูงหน่อยอาวานี่ก็จะเป็นโรงแรมน้องใหม่ 4 ดาว 4 ดาวครึ่งโอ๊คเนี่ยก็มินก็จะเพิ่งจะซื้อไปตอนปี 2011ทิวอรี่จะเป็นโรงแรมทางออกแนวยุโรปนะครับ มีความหรูหรา 5 ดาว 4 ดาวเอราวันนาก็จะเป็นออกไปทางแอฟริกา แอฟริกาใต้ เป็นเคนยาอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาธุรกิจอาหารมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นพิซซ่า ร้านอาหารจีน กาแฟ ร้านอาหารไทย ไอศครีม สเต็ก แฮมเบอร์เกอร์ ไก่เกาหลี ร้านอาหารญี่ปุ่น ใครชอบก็อย่าลืมนะ มิ้นครับ หุ้นมิ้นอย่าลืม เรามาดูข่าวกันมิ้นคาดครึ่งปีหลัง ผลงานฟื้นเร่งลดต้นทุนเปิดโรงแรมร้านอาหาร ทีนี้เรามาดูงบการเงินบ้าง MINT เนี่ยก็คืออาจจะได้รับผลกระทบเรื่องธุรกิจโรงแรม หนักหน่อยนะครับ เรื่องปี 2020 เนี่ยครับ อาจจะมีพิษโควิดบ้าง ทีนี้อันนี้คือกราฟหุ้น MINT นะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยวันที่ 20 สิงหาปี 63 อยู่ที่ราคาปิดอยู่ที่ 20 บาท นะครับ ใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งนะครับ ครับ สวัสดีครับ